อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสบุคคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตวา อาระหังปะพะปะโพธัญจะมหาราชาตวังมัมโปสัตถุ นูทีปังกะเรเทโวสุโป เสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตัง สารีปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภังชนายะเย มณีจินดาปิยังจะ ทะนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนานังโอทสังอุตมาวรัง หิตังเทวะมานุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขา อุปสเมนตุเต สกตวาธัมมารัตนานังโอทสังอุตมาวรัง ปาริราหุปสมานังธัมมะเตเชนะโสทินานะสันตุ ปัทวาสัพเพพยา อุปสเมนตุเต สกตวาสังฆารัตนานังโอทสังอุตมาวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตะ วะ อะหัง อะระหังปะพัน ปะโพธัญจะมหาราชาตวังมัม โปสันถุทีนูทีปังกะเรเทโวสุโปเทสิ กิญจิเทโวเยสักโกปัชชังทัสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตังปริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธารัตนานังโอทสังอุตมาวรัง หิตังเทวตังเทวมนุสสานังพุทธัง เตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมตุเต สกตวาธัมมารัตนานังโอทสังอุตมาวรัง ปริราหุปะสมานังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสมินตุเต สกตวาสังฆรัตนานังโอทัสสะอุตมาวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพโพ รูคาเว รูคาปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลคัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะ โอระหังปะโพธัญจะมหาราชา ตวังมัมโปสัตถุ นูทีปังกะเรเทโวสุโป เสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยัง จะทนังสัพเพชนาพหุชนา ปิยังมะมะ สกตวาพุทธารัตนานังโอทสังอุตมาวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทโธพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุ ปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สกตวาธัมมารัตนานังโอทสังอุตมาวรัง ปริราหุปสมานังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ พยา วูปสเมนตุเต สกตวาสังฆารัตนานังโอทสังอุตมาวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต